ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านชาวเมืองหาดใหญ่กันครับเพราะว่าตื่นเช้าขึ้นมาแล้วน้ำประปามันไม่ไหลทีแรกโมโหตกใจขี้หน้าด่าผัวตัวไม่จ่ายค่าน้ำทีเฮอพี่หลวงนอนฝันอยู่ดีๆกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มฝันได้เลยทีนี้กูจ่ายแล้วเอาล่ะสิหรือว่าประปาเสียก็ไม่น่าใช่ก็เบอร์เห็นผัวเพื่อนข้างบ้านล้างชามอยู่ใส่ที่คนใจหาดใหญ่ใจดีพันนี้ครับออกมาหน้าบ้านถึงฐานีเลยครับโจรลักมิเตอร์น้ำไปแล้วข้างนอกไหลออกดีแต่ว่าข้างในไม่ถอบเดียวเหตุการณ์นี้ไม่ใช่หลังเดียวนะครับแต่ว่ามันเอากันเป็นซอยทั้งซอย3ซอย5ถนนราชอุทิศและก็ในซอยประชาอุทิศด้วยนะครับซึ่งอยู่ในย่านนั้นแหละครับถูกโจรลักมิเตอร์น้ำไปสัก15หลังได้ครับบางหลังมันทุบท่อหักเลยครับแย่งเลยครับเจ้าบ้านถูกกันหลายบาทลาวครับค่ามิเตอร์นะฟรีครับแต่ว่าค่าต่อแป๊บนี่ถ้าทำเองได้ไม่ว่าครับแต่ถ้าตามช่างมานี่มันหลายบาทครับ
อันนี้เป็นทองเหลืองนะพี่
อย่างที่รู้ๆครับมิเตอร์น้ำเก่าๆนี่มันลักไปเอาทองเหลืองเอาไปขายครับ หลังที่ทำลูกกรงเหล็กครอบไว้ก็รอดครับส่วนหลังที่มิเตอร์ลอยอยู่โล่งๆมันเอาไปหมดเลยครับหายกันเยอะครับหายกันหลายหลัง
คือไม่ได้ใส่กรงใช่ไหม ของบ้านเฮียเองก็ยังไม่ได้ใส่กรง
เสียหายเสียเวลาเสียเบี้ยเสียตังค์ครับหัวเสียด้วยครับถูกเมียด่ายังค่าไฟเลยครับไม่รู้วันไหนไฟดับด่ายับลาวครับตัวไม่เสียค่าไฟที ไม่รู้ทีหม้อไฟหายไปแล้วเรื่องใหญ่ลาวครับน้ำก็ไม่ไหลไฟก็ดับ แม่เรื่องลักมิเตอร์น้ำนี่มันเป็นปัญหาของคนเมืองจริงๆครับทางแก้ก็คือทำกรงเหล็กครอบไว้ครับไม่งั้นเสี่ยงแต่ยังว่าครับบางทีบางหลังนี่เบี้ยจ่ายค่าน้ำก็ค้างมา2 เดือนแล้วครับเอาเบี้ยที่ไหนไปทำกรงกันโจรอีกแล้วครับเฮียบอกเจ็บหัวกับหัวทีนึงแล้วครับที่ชอบหายชอบแวบ
อันนี้ที่เขา เอาไปขายอ่ะ ไอ้มันเอาทองเหลืองใช่ไหม
แล้วมาเจ็บเป็นหัวกับมิเตอร์น้ำหายอีกเอางี้ไหม
ประมาณกี่กิโลได้ต่อทอง
รอบหน้าถ้ามึงจะมาลักมิเตอร์น้ำบ้านกูมึงช่วยเอาผัวกูไปแทนได้ไหมอะ <laughs>
นี่บ้านก็เลี้ยงก็โดนด้วย